สวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามสวพ91ของเราณตอนนี้นะคะทั้งทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะวันนี้ที่บ้านสวพ91ของเรามีเรื่องราวดีๆอีกแล้วนะคะก็เป็นเรื่องไหนไปไม่ได้เลยนอกเหนือจากในเรื่องของการเก็บเงินได้นะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่มีพี่แท็กซี่คนดีนะคะเก็บเงินของชาวต่างชาติได้นะแล้วก็แบบว่าหลักแสนด้วยนะคะวันนี้ก็เดินทางมาส่งมอบให้ที่สวพ91ของเรานะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอตัวของเจ้าของโอ้โหประสานงานกันก็ค่อนข้างที่จะหาข้อมูลกันยากเย็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะข้างหลังดิฉันนะทยากันนะคะข้างหลังทยานี่ก็คือเป็นพี่แท็กซี่คนดีนะคะรวมถึงทางผู้บริหารของสวพ91ค่ะคุณชนะศรีวงพลนะคะแล้วก็คุณจิตรผ่องใสศรีวงพลก็จะมาให้รายละเอียดของการแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณจักรนะนะคะได้พูดคุยถึงในเรื่องของการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะสำหรับพี่แท็กซี่ที่เก็บเงินได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันดีเนาะ วางไว้ตรงนี้เนาะ
ค่ะถือได้เลยค่ะพี่เอ
ค่ะถือได้เนาะ วันนี้เป็นวันดีวันครูวันที่ 16 มกราคม แล้วก็เป็นวันดีที่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แล้วก็คุณสมหมายประชุมคุณ เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ร้อยเอ็ดอีกแล้วนะ ถ้าเราติดตามข่าวคราวการคืนของเนี่ย คนร้อยเอ็ดเยอะนะ ใช่ไหมคะ เนาะ คุณสมหมายประชุมคุณขับแท็กซี่ เดี๋ยวขออนุญาตถอดนิดนึงก็แล้วกัน ตอนพูดเพราะว่ามันจะหล่นอยู่ด้วย คุณสมหมายขับแท็กซี่ แล้วก็เก็บเงินได้ แล้วเงินนี่จำนวนไม่น้อยเลยนะคะ เป็นแสน
ครับ
ก่อนเล่าถามก่อนแล้วกันว่า เห็นเงินแสน เนี่ยรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นแล้วทำอะไรไม่ถูกก็คือ
<laughs> ค่ะ
ก็ตั้งสติอยู่พักหนึ่ง ก็นึกได้ว่า ฟังสวพ91อยู่ครับ
ค่ะ
ก็เลยรีบ ประสานงานกดมาที่สวพเลย
ตอนตั้งสติ
ครับ
พอมีสติมาปั๊บเนี่ย คิดอะไร
คิดคือทำยังไงจะคืนเจ้าของเขาได้เออครับผมก็เลย
ค่ะ
นึกถึงเลยเอาเราฟังสวพอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็เลยรีบเลยครับผม
แหม ถามจริงๆเหอะมันไม่มีความคิดอยากได้แวบๆเข้ามาเลยเหรอคะ
ครับ โอ้ไม่เลยครับเพราะว่าเงิน มันเยอะมากมันเป็นจำนวนเงินที่เขาเข้ามาบ้านเราเขาอยากมาเที่ยวมาอะไรอย่างนี้ครับถ้าเกิดเขา
ค่ะ
ของเขาหายไป
ค่ะ
แล้วเอาเรามาเก็บไว้มันก็เป็นทุกข์คือเป็นนอนไม่ได้แน่เลยผมคิดอย่างนี้
<laughs> กินไม่ได้นอนไม่หลับ <laughs> คุณสมหมายบอกว่าเขามาบ้านเราแสดงว่าเขาไม่ใช่คนไทยแน่นอน
ใช่ครับผมครับ ครับ
เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นหน่อยละกันค่ะ
ที่ว่าที่เก็บได้ใช่ไหมครับ
ว่า เก็บได้บรรยากาศนาทีสถานการณ์นั้นเป็นยังไงบ้าง
มัน ที่แรกพูดไม่ออกนะครับ มันพูดไม่ออกเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมตั้งใจว่าคือมาส่งเขาแล้วแหละ มาส่งผมก็ยังไม่รู้
อืม ค่ะ
มาส่งที่โรงแรมโนโวเทลนะครับ ผมรับจาก
ค่ะ
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
อา
มาส่งที่โนโวเทล
ค่ะ
แล้วหลังจากส่งเสร็จ ผมก็ได้เลี้ยวรถออกมา แล้วมาถนนอังรีดูนัง ก็เลี้ยวขวามาอีกทีนึง
ค่ะ
แล้วมาจอดอยู่พักนึง
อืม
จอดว่าทีแรกว่าจะโทรศัพท์ไปคุยกับแฟนกับหลานที่บ้าน
ค่ะ
ทีนี้มีชาวต่างชาติ2คนเดินมา
ค่ะ
ว่าให้ไปส่งที่ถนนสุริวงศ์โรงแรมอมราอีกครับ
อืม ค่ะ
หลังจากที่ไปส่งเสร็จ ก็ไม่ได้เอะใจเลย ก็เลี้ยวรถออกมามาถนนอังรีพอดีรู้สึก
ค่ะ
เหมือนจะหาห้องน้ำเข้านะครับผมก็เลยมาถนนอังรีแบบเงียบๆเองฮะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลงไปที่นี้ผมเลย หันไปมองข้างหลัง แต่ยังไม่เห็นกระเป๋านะเพราะว่าผมเป็นคนแบบว่าถ้าเป็นพื้นผ้ายางที่มันไม่เรียบร้อย
อืม ค่ะ
ผมจะเอามือไปขยับผ้ายางให้มันเรียบร้อย
อื
ทีนี้มือไปโดนกระเป๋าใบนี้เอ๊ะทำไมมันเป็นกระเป๋าอะไรก็เลยหยิบขึ้นมา
ม อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
ก็เลยมาเปิดดู
ค่ะ
อุ้ย มันเงินเยอะ
<chuckles> กระเป๋าใบนี้แหละ
มันเงินใช่ครับผมครับ
นะคะค่ะ
มันเงินเยอะมาก
ค่ะ
ก็เลย ทำอะไรไม่ถูกก็มันเยอะมากทำยังไงดีคิดแล้ว
อืม ค่ะ
จะเอายังไงนะ <laughs> เอาแบบไหนดีก็เลย ตัดสินใจโทรเลย โทรหาสวพทันทีเลยโทรครั้งแรกไม่ติด
อืม ค่ะ อา
ก็กดโทรครั้งที่สอง
<chuckles> มีความพยายามอืม
ก็ ครับผม ที่แรกจะโทรหาแฟนบอกแฟนก่อน
ค่ะ
จะเอายังไงดี <laughs> จะเอายังไงดี
อืม
ผมก็เลย
อืม
บกดครั้งที่สองติดครับก็เลยดีใจเลยพี่เขาก็รับเรื่องเขาก็สอบถามอะไรตอนนั้นมันพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
อา ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มพูดไม่รู้เรื่อง
<chuckles> หมายถึงคุณเองเหรอ
ครับผม พี่เขาเลยบอกว่า
<chuckles> ค่ะ
คุณสมัยใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆพูดทีนี้เขาก็บอกว่ามีเงินเท่าไหร่
<chuckles> ใครรับสายคุณ
เป็นผู้ชายครับผมไม่รู้ชื่อเหมือนกันผมยังไม่ทราบชื่อไม่ได้ถามชื่อ
อืม อืมค่ะ
พี่เขาเลยบอกว่าเอาเช็คจำนวนเงินเลยเขาผมก็เลยนับจากทางโทรศัพท์ให้ฟังเลย
อืมอืมๆแล้วก็มาตั้งแต่เมื่อคืนเลย
อย่างนี้ครับผม อะไร ใช่ครับพอดีเขาก็บอกว่างั้นพี่สมัยสะดวกเข้ามาไหมได้ครับผมจะรีบไปเลยอย่างนี้ครับผม
ค่ะ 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 ทราบว่าคนที่คุยกับคุณคือน้าชิดน้าชิด
อ๋อใช่ครับผม
น้าชิดหนูนาน้าชิดนี่แหละถ้าใครติดตามเราก็จะฟังเขาเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับพอดีผม มาถึงที่สวพก็ยังไม่รู้ว่าน้าชิดอีกนะวันนี้น้าชิดทักว่าให้คนอีสานด้วยกันอย่างนี้ก็เลยนั่นแหละผมก็ยังไม่รู้ครับ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> เออ <chuckles> อืมนะคะ
ครับผมครับ
คุณสมหมายขับรถมานานแล้วหรือยัง
ถ้าขับแท็กซี่ก็10กว่าปีแล้วครับแต่ว่าผมจะหยุดไปช่วงโควิดพักหนึ่งแล้วผมกลับมาใหม่เพิ่งจะมาขับได้5
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เดือน
ค่ะ
แล้วแท็กซี่อู่ที่ผมขับทุกวันผมเพิ่งไปรับรถมาได้2 วัน
อา
ที่อู่ที่ใหม่นี่ครับครับก็เพิ่งขับได้2
อ๋อค่ะ
วันครับ
ค่ะเอาละจังหวะที่คุณสมหมายไปส่ง ผู้โดยสารเป็นชาวต่างชาติที่โนโวเทล
ครับผม
แล้วก็ออกมาซึ่งอังรีดูนังเนี่ยมันก็ตรงเข้าไปก็ผ่านแยกก็จะเป็นสุรวงศ์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ไปรับผู้โดยสาร
ต่างชาติ
ไปส่งที่อมรา
ใช่ครับผมครับ
นะคะ และจากนั้นพอออกมา อ่ะ
อ่า
ดึงเบาะก่อนเป็นผ้ายาง
อ่าเป็นผ้ายาง
ก็มาเจอกระเป๋าใบนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
พอเจอกระเป๋าใบนี้ปั๊บก็โทรศัพท์มา
ใช่ครับผม
ถึงแม้ว่าจะมีความพยายาม2 ครั้งแต่ก็ติดจนได้
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็นับเงินให้นาชิต
ใช่ครับผม
ฟังว่าจำนวนเท่าไหร่
ใช่ครับผม
และจากนั้นก็นำเงินมาที่นี่
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะ แล้วคุณสมหมายมั่นใจไหมว่าใครจะเป็นเจ้าของ
ที่แรกผมไม่ได้ดูบัตรไม่มั่นใจครับเพราะว่ากระเป๋าใบนี้มันเหมือนกับกระเป๋าผู้ชายครับมัน
ค่ะ ค่ะ อืม
จะ ทรงมันจะเหมือนผู้ชายหรือผู้หญิงผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมเป็นของผู้ชายคิดว่าเป็นของผู้ชายไงผมก็เลยไม่ได้ดู
ค่ะ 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 อ่ะ
ครับผม
ค่ะจากนั้นก็เลยมาที่บ้านเรานะคะบ้านสวพเราก็รับเงินนี้
ใช่ครับผม ครับ
ไว้
ครับผม
แล้วเราก็ตามหาโดยใช้โน้ตฮาวของเราการที่เราทำงานตรงนี้มานานพอสมควรเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเจ้าของ
ครับ ครับ
หาเจอแน่นอนและเป็นใคร
ครับ ครับ
นะคะทีนี้ขออนุญาตนะ
ครับ
ว่าวันนี้เนี่ยเจ้าของเป็นชาวต่างชาติซึ่งก็ค่อนข้างมีอายุแล้วสูงวัยนิดหน่อยนะคะก็เลยเรา คุณสมหมายเองก็ยินดีที่จะนำกระเป๋าใบนี้ไปส่งมอบให้ที่โรงแรม
ครับ
ซึ่งเธอก็รออยู่เธอบอกยินดีที่จะรอ
ครับผม
นะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามานับก่อนเป็นสักขีพยานให้กับทุกๆท่าน
ครับ อืมครับ ครับ
ว่านี่คือบัตรนะคะ
ครับ
นี่คือบัตร แล้วก็ นี่คือ เงินนะคะเป็นเงินดอลลาร์ โอ้เยอะนะเนี่ย
ใช่ครับเยอะ
โอ้ใจเต้นนะ
ใช่ครับ
ขนาดเราจับอย่างนี้เรายังใจเต้นแล้วคุณรู้สึกยังไงตอนนั้นน่ะคุณ
ใช่ใช่ เพราะผมไม่เคยเห็นเงินแบบนี้เลยครับ
ใช่ไหมแล้วเขามีค่ามากกว่าเราอ่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมเคยเห็นแต่ในรูป <laughs> ในกระดาษ
คูณไปสิทีนี้
ใช่
ใช่ไหมโอ้โห
ครับ
นี่ขนาดบอกตามตรงเลยนะคะ
ครับ
ว่า เราจับเรายังตื่นเต้นเลย
ใช่ครับ
ออว่าไหม
ค่ะอันนี้แบร์ยังไม่หมดนะ
เทย่า
เดี๋ยว
แบร์ยังไม่หมดนะคะยังเป็นปึกๆอยู่
แบไม่หมด ใช่ไหม
เป็นเงินไทยด้วยนะ
ครับ
นี่เงินไทยด้วยแล้วก็นี่โอ้โหแบหน่อยแบให้เห็นชัดๆเลยคุณผ่องใสมาเรามาแบกัน
เงินไทยด้วยครับเงินไทย
โอ้ย เยอะนะเนี่ย
เยอะครับเยอะ
เยอะ ปึกเลยอ่ะปึกหนัก
ค่ะ
ใช่ครับ
เลยอ่ะ
แบงค์ร้อยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
$100
แล้วก็มีบัตรเครดิตด้วยมีอะไรอยู่ในนี้เยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็ มีสลิปของธนาคารนะคะ
ใช่ครับ
นี่คือ สภาพ
ใช่ครับ
ที่ คุณสมหมายบอกว่าเห็นแล้วนับให้ฟังเลยนับให้ณชิตฟังเลยว่าเป็นยังไงเราก็เชื่อมั่นซึ่งกันและกันในจิตอาสาของเรานะคะเห็นของใครเนี่ยต้องรีบคืนทันที
ครับผม ครับ ใช่ครับ
แล้วทีนี้เราก็ รวบรวมกันได้แล้วถ้าหากว่าเจ้าของได้ชมอยู่ในณขณะนี้ก็คงใจเย็นได้แล้วนะคะอุ่นใจได้แล้วว่าเงินอยู่ที่นี่แล้ว
ครับ
และคุณสมหมายประชุมคุณคนนี้
ครับ
หนุ่มร้อยเอ็ดคนนี้คนดีคนนี้นำมาเราเก็บคืนดีไหม
ครับ ครับ
ได้เดี๋ยวถ่ายขอถ่าย
นะคะ ได้
3,016 ดอลลาร์สหรัฐ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวขอทำให้สวยงามหน่อยนะคะว่า
ค่ะ
ทั้งหมด3,000เหรอ
ให้เยอะๆให้เห็นว่ามันเยอะขนาดไหน
อ๋อรวม
3,000กับ16 รวม
เป็นปึกนี่ปึกใหญ่นะ
รวมอ๋อ รวม ครับ
3,016 ดอลลาร์สหรัฐ
ปึกใหญ่นะคะไม่ใช่ปึกน้อยปึกเบาปึกหนัก
เงินไทยก็ 150,000แล้วก็มีเงินไทยอีกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เป็น
เงินไทย
มันก็ต้อง110,000ไม่เหรอ รวมแล้ว ทั้งหมดทั้งเงินไทยด้วย
ค่ะตามที่เราคำนวณออกมาแล้วค่ะ
105,464 อืม
ค่ะ
อืม
นี่คือเงินดอลลาร์
ครับ
แล้วก็นี่เงินไทย
อืม เงินไทย
เงินดอลลาร์ก็มี เนี่ยค่ะ นี่100 ดอลลาร์นะ
ใช่ครับผม
100 ดอลลาร์นี่ใบละเท่าไหร่เนี่ย
3,000 ครับ
อัตราตอนนี้
ใบละ 3,000กว่า
3,000 กว่านะคะหนึ่งใบเนี่ย3,000 กว่านะ
เดี๋ยว ใช่ ครับ
ค่ะ
สบายไปเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่ถ้าไม่ใช่ของเรามันไม่สบายครับผม <laughs> ไม่สบาย
<laughs> ตอบทันทีว่าไม่ไม่ไม่
เป็นทุกข์เลยครับ
<laughs> มันคือทุกข์เนาะ
ทุกข์เลยครับ
ค่ะแล้ว จริงๆแล้วเราก็อยากจะถามคนที่เป็นเจ้าของเงินนะเขามีความรู้สึกยังไงแต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวเราจะมีทีมงานของเราอยู่ที่โน่น
ครับ อืม
ก็คือเราจะไปดักรอไปรอเลยแหละไม่ใช่ไปดักรอไปรอคุณสมหมายอยู่ที่โน่นเพื่อที่คืนเงินกันให้เห็นชัดๆว่าเงินมาถึงมือสวพ91แล้ว
ครับ
โดยจิตอาสาผู้มี คุณธรรมเยี่ยมยอดอยู่ในใจมีหัวใจที่เรียกว่าต้องบอก
ครับ
เราจะเห็นกันให้
เนาะ หนุ่มหล่อหล่อนะคะเรื่องนี้ต้อง
ครับผม
รอขึ้นเยอะอีก
บอกต่อนะ
ครับครับผม
<laughs> เรื่องดีแบบนี้ต้องบอก
<laughs> รอแล้วรออีก
ครับครับ
ต่อ
ค่ะ
นะคะคุณสมหมายอยากจะบอกอะไรกับเจ้าของ
อ่า เจ้าของเงินใช่ไหมครับผม
ค่ะ ถ้าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะคุณพูดได้เลย
ครับ ตอนนี้ครับผม ผมได้เก็บกระเป๋าเงินของคุณได้ ในเมื่อคุณมาเที่ยว เมืองไทยของผม แล้วผมเก็บได้แล้วผมอยากจะคืนให้กับคุณอย่างนี้ครับผมคุณสบายใจได้ครับผมถ้ามาเที่ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสก็กลับมาเที่ยวอีกทีนะครับผมครับผม้
โอ ยอดเยี่ยมขอบคุณมากกดไลค์พันรัวๆเลย
ครับ ผม ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับผม
<laughs> เป็นคนที่ทำหน้าที่ละทำหน้าที่แทนพวกเราคนไทยทุกๆคนนะคะทีนี้คุณอยากจะบอกอะไรเพื่อนร่วมอาชีพคุณบ้าง
เพื่อนร่วมอาชีพทุกคนนะครับผม ถ้าเก็บของไม่ว่าของคนไทยหรือของคนต่างชาติได้ ถ้าเรา คิดไม่ออกหรือทำอะไรไม่ถูก ไม่ว่าจะเป็นของมีค่าน้อยค่ามากก็ให้นึกถึงสวพได้ครับผมสวพจะช่วย เราทุกอย่างเลยให้
ค่ะ
เบอร์โทร
กับคืนเจ้าของ เบอร์โทร
1644
ครับผมเบอร์โทรของสวพครับ1644ครับผมกดได้เลยครับผม
โทรฟรี
อยากบอกอะไรภรรยา
เอาเล่าก็ได้
มื้อนี้ครับ ท่านแม่ฟังอยู่เด้อตอนนี้พ่อภูมิใจ ได้เฮ็ดทำความดี คือว่าเก็บของมีค่าได้ พ่อก็ได้มาคืนเจ้าของเพิ่นแล้ว
อืมอืม
ให้แม่ เอาใจช่วยพ่อเด้อส่ำนี้นะครับผมครับ
ค่ะ
สุดยอด
ถ้าเป็นภรรยาภรรยาก็คงบอกว่าแม่ก็ภูมิใจในพ่อเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะตอบแทนแล้วมีลูกไหมคะ
ครับ มีลูกสองคนครับครับ
โอ้ยบอกลูกบอกลูกค่ะ
ตอนนี้ลูกสาวก็อยู่กรุงเทพด้วยครับลูกชายก็เรียนอยู่ม.1
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ ตอนนี้พ่อได้มาถึงที่สวพแล้วนะพ่อได้คืนของเขาไปแล้วถ้าลูกดูอยู่ก็ พ่อได้คืนทุกของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับมันพูดไม่ออก
น้ำตาแห่งความปลื้มใจในตัวเองนะคะในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่ตัวเองได้ทำรื่นๆขึ้นมานิดหน่อยเราเองเราก็พลอยยินดีกับทั้งคุณสมหมายแล้วก็เจ้าของเงินด้วยนะคะที่ทำ
ได้
เหตุมาดีถึงได้เจอคนดีแบบนี้แล้วก็ได้เงินคืนทุกบาททุกสตางค์
ใช่ครับ
แล้วก็พร้อมกับทุกอย่างที่มีอยู่ในนี้นะคะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันครูซึ่งเราทุกคน คุยกันเสมอว่าทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตคือครูของเราและวันนี้คุณสมหมายประชุมคุณได้ทำหน้าที่นี้คุณเป็นครูให้กับพวกเราทุกๆคนว่า
ครับผม
สิ่งอะไรที่เป็นของคนอื่น เราคืนเขา
ใช่ครับผม
และอะไรก็ตามที่คนไทยเราทำได้เพื่อที่จะให้ ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
เรียกเม็ดเงินเข้ามาสู่เมืองไทยเราจะทำสิ่งนั้น
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณคุณสมหมายนะคะ
ครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะแค่ขั้นตอนแรกเท่านั้นนะคะในส่วนของการที่คุณสมหมายนะคะมีการนำเงินนะคะที่เก็บได้เนี่ยมาส่งมอบให้ที่บ้านสวพ91ของเราแต่เนื่องจากวันนี้ทางด้านของเจ้าของเนาะเขาไม่ค่อยสะดวกที่จะเดินทางมานะคะเดี๋ยวแต่ว่าเราก็จะ Delivery เลยนะ <laughs> เราจะไปหาถึงที่เลยเหมือนกันนะคะแล้วก็จะนำเงินนี้นะคะไปส่งมอบให้นั่นเองนะคะส่วนรายละเอียดนะคะเดี๋ยวติดตามได้ต่อนะคะ EP 2 ว่าเป็นยังไงบ้างด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันถ่ายภาพนิ่งกันเดี๋ยวนั้นนะเข้ามาด้วย
ได้ครับ
เนี่ยปึกใหญ่อ่ะดูสิ
ทันไหม
อืม
เนี่ย
โห ผมไม่คิดว่ากระเป๋าบางๆมันจะ
ปึ๊กเลย จะจุได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่สมัครขึ้นไป on air แป๊บนึงก่อนได้ไหมคะพี่เล็ก
ได้
คุณสมัครแป๊บนึงค่ะ
นะถ่ายรูปก่อนถ่ายภาพนิ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูป มันจะเที่ยงแล้วค่ะพี่จะไม่ทันไม่งั้นจะ
เอาเหรอ
โอเค
ต้องรอเที่ยงอีกเที่ยงครึ่ง
อ่ะ
เอาเหรอ
ได้ไหมคะพี่
จบแล้วจบแล้วเรียบร้อยแล้ว
แป๊บนึง
แล้วค่อยมาถ่ายภาพนิ่ง
นะคะ อ่ะเวลาเรามีจำกัดนิดนึงเนาะนะคะเดี๋ยวให้พี่สมหมายนะคะไป พูดคุยในรายการสดนะคะ phone ไม่ใช่ phone in นะขึ้นไปในห้องส่งเลยนะคะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามอยู่ทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะไปติดตามได้ฟังได้สดๆที่สวพ FM91 ของเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
มองหน้ากันสองคนก็ได้มอง ขอช็อตนี้นะคะ อันนี้ถ่ายเป็น
ช็อตมองหน้ากันเหรอ
ใช่ค่ะมองหน้ากันว่าเออมันเป็นเงินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะไม่ได้